จะรู้ได้ไงว่าแฟนคุณเนี่ยเป็นคนที่ toxic ข้อ 1 หลงตัวเอง คนที่หลงตัวเองนะคะ จะเอาแต่ตัวเองเท่านั้นไม่แคร์ไม่สนใจใครเลยนะคะ จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดดีที่สุดสมมติว่าคุณเนี่ยกับแฟนคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนของคุณหรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนของเขาก็จะคิดว่าวิฉันเนี่ยเก่งที่สุด ฉันทำสิ่งนี้ดีที่สุดกับใครเลย ฉันเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดหลงตัวเองต่างๆ นานานะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆหรือว่าหนุ่มๆเนี่ยมีแฟนแบบนี้นั่นแปลว่าคุณอยู่ใกล้คนที่ toxic หรือว่าคนที่เป็นพิษนั่นเองนะคะ ทางที่ดีที่สุดนะคะถอยห่างจากแฟนแบบนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีพลังงานบวกมากมายนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ดราม่าเสมอ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆเนี่ยสาวๆมีแฟนนะคะที่เขาจะชอบเอาเรื่องดราม่ามาเล่าให้คุณฟังเสมอ อย่างเช่น โอ๊ยเงินไม่มีเลยขัดสนนู่นนี่นั่นทำไมฉันลำบากจังเลย หรือแม้กระทั่งนะคะ เรื่องหดหู่เศร้าใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยเห็นหน้าคุณเมื่อไหร่ก็มาเล่าให้คุณฟัง หรือแม้กระทั่งเรื่องแบบที่แบบว่าหวาดเสียวเรื่องอุบัติเหตุอะไรก็ตามเนี่ยก็มาเล่าให้คุณฟัง เล่าด้วยความรันทดใจ เล่าด้วยความหดหู่คนแบบนี้ ถ้าคุณอยู่ด้วยไปนานๆคุณจะดราม่าเหมือนกันกับเขานะคะ เหมือนกับว่าเขาเอาขยะเนี่ยมาทิ้งให้คุณอยู่เสมอ คุณเป็นถังขยะที่รองรับขยะของเขานั่นเอง ถ้าคุณเนี่ยถอยห่างจากคนแบบนี้ได้จะดีที่สุดนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจสบายกายมากๆเลยที่ไม่ได้รับเรื่องดราม่าใดๆจากคนแบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อ 3 ควบคุมคุณอยู่เสมอ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมีแฟนที่คอยบงการควบคุมอยู่เสมอ ควบคุมคุณอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามก็ควบคุมคุณ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การไปไหนมาไหน การที่คุณเนี่ยจะทำงาน หรือว่าการที่คุณเนี่ยจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาจะคอยบงการควบคุมว่าสิ่งนี้เธอทำได้ สิ่งนี้เธอทำไม่ได้ สิ่งนี้เหมาะกับเธอ สิ่งนี้ไม่เหมาะกับเธอ ทั้งที่สิ่งที่เขาเนี่ยแนะนำเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบนะคะ เขาจะคอยบงการ จะคอยชี้แนะคุณอยู่เสมอ คนที่บงการคนอื่นอยู่เสมอเนี่ย เขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นใหญ่ เขาคิดว่าไอเดียของเขาเนี่ยเจ๋ง เขาคิดว่าไอเดียของคุณเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแบบนี้นะคะ คุณจะปวดหัวแล้วคุณเนี่ยจะไม่สามารถออกไอเดียหรือว่าความคิดเห็นอะไรต่างๆได้เลยนะคะ สู้คุณเนี่ยอยู่คนเดียวลำพังแล้วเจอคนที่เขาเนี่ยปล่อยให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เขา ไม่ควบคุมคุณหรือว่าเขารับฟังความคิดเห็นแล้วก็ไอเดียคุณเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากกว่านะคะ ข้อ 4 ขี้อิจฉา ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสาวๆนะคะ มีแฟนแล้วแฟนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้อิจฉานะคะ อย่างเช่น เวลาที่เขากลับมาบ้านเนี่ยเขาก็จะชอบเอาเรื่องเพื่อนของเขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านหลังใหญ่โตนะราคา 10 ล้าน แต่ฉันคิดว่าคงเนี่ยไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมาแน่นอน ไม่งั้นเนี่ยไม่มีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้แล้วก็เบะปากพูดนั่นพูดนี่นั่นหมายความว่าแฟนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้อิจฉานะคะ เห็นใครได้ดีกว่าไม่ได้ เห็นใครเนี่ยมีเงินมีทองมากกว่าไม่ได้นะคะ ถ้าคุณอยู่กับแฟนแบบนี้นะคะ รับรองว่าพลังงานลบเนี่ยเข้ามามากมายในตัวคุณแน่นอน คุณจะได้รับฟังสิ่งที่รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมถึงเอาเรื่องของคนอื่นเนี่ยมาเล่าให้ฉันฟังแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราอยู่กับคนขี้อิจฉาเนี่ยเราจะกลายเป็นคนขี้อิจฉาเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ ดังนั้นแล้วหลีกห่างจากคนขี้อิจฉาเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ข้อ 5 ขี้นินทาคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณมีแฟนแล้วแฟนของคุณเนี่ยชอบเอาเรื่องคนนั้นคนนี้มานินทาว่าร้ายให้คุณฟังทั้งๆที่คุณเนี่ยก็ไม่รู้จักคนคนนั้นเลยแต่เขาเนี่ยก็นินทาคนนั้นคนนี้เสมอนั่นหมายความว่าแฟนของคุณนะคะเป็นคนที่คิดลบเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยดีที่สุดแต่คนที่เขานินทาเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีเลยนะคะ ดังนั้นแล้วคนนินทาว่าร้ายคนอื่นเนี่ยจึงเป็นคนที่คิดลบเป็นคนที่ไม่น่าคบนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าสาวๆหนุ่มๆเนี่ยมีแฟนแบบนี้นั่นแปลว่าแฟนคุณเนี่ยเป็นคนที่ toxic เป็นคนที่เป็นพิษ เป็นคนที่คิดลบ เป็นคนที่ไม่น่าอยู่ใกล้นะคะ ถ้าคุณอยู่กับคนแบบนี้แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปไม่รอดแน่นอน และคุณจะกลายเป็นคนที่ toxic เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ